Stop, can't stop these static voices, just noises to me. I'm done, I'm through with your toxic world. I watch it burn.
สวัสดีครับวันนี้พบกับ Ycar นะครับคันนี้นะครับจะเป็น Harley Davidson Road Glide ปี สองพันสิบห้า นะครับ สีก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ ทะเบียนนะครับจะเป็น หนึ่งห้าหนึ่งห้า อ่า อยู่ทะเบียนกรุงเทพนะครับคันนี้จะบอกว่าออกมาจากศูนย์ Power นะครับก็เป็นรถศูนย์นะครับศูนย์ไทยแท้แน่นอนมาถ่ายบรรยากาศดีๆนะครับผมต่างจังหวัด มอไซค์เยอะมากนะครับ รอบๆอ่ะเดี๋ยวผมจะให้มาดูด้านในส่วนของตัวกล่องนะครับผมคันนี้จะเป็นสาย touring นะ touring ก็จะเป็นจะมีกล่องซ้ายขวานะครับเอาไว้เก็บเป็นกล่องสัมภาระนะเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับกับแฟน จะบอกว่าซื้อคันนี้แถมตัวชาร์จแบตให้ด้วย นี่ครับ ตัวชาร์จแบตรถ ซึ่งมันจำเป็นนะครับตัวชาร์จแบต ตัวนี้จะได้เป็นเล็บหมีนะครับแล้วก็ตัวหมอนหลังในการพิง นะครับใครที่มีแม่บ้านอยู่นะครับก็สบายเลยนะคันนี้จะบอกว่าคันนี้ครับเป็นเครื่องหนึ่งร้อยสาม cubic อ่าเป็นเครื่องหนึ่งร้อยสาม cubic เป็นเครื่องโครม สีโครเมียม บางคนบอกว่าดูแลรักษายากผมว่าไม่ยากนะก็แค่คุณไม่ไม่ต้องขับมันบ่อยก็แค่นั้นเองนะครับ นี่ของแต่งเดี๋ยวผมให้ดูนะครับกระจกกล้วยนะครับแล้วก็ตัวปลอกคันเร่ง นะครับฝาครอบโช้คนะครับ แล้วก็จะมีตัวในส่วนของตัวสปอตไลท์ด้วยนะครับ ผมเปิดให้ดู อ่าตัวสปอตไลท์ นี่ไฟหน้าจะบอกว่า Road Glide เนี่ยเป็นรถที่ขับง่ายนะครับผมขับง่ายกว่า Street Glide เยอะนะครับเพราะว่าจะเป็นในส่วนของตัวหัวปลาดุกเนี่ย คือมันจะมาด้านหน้าแฮนด์มันจะไม่จับกับตัวหน้ากากอ่ะ โอเค เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไมค์มาดูกันยาวๆนะครับมาในส่วนของไมค์นะครับไมค์คันนี้วิ่งอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับก็มีขับบ้างวิ่งบ้างนะครับผมเพราะว่าถ้ารถจอดจะไม่ดีนะครับรถใช้จะดีกว่าอ่ะ โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นสตาร์ทให้ฟังกันนะครับ ท่อคันนี้นะครับ ท่อคันนี้เป็นท่อเดิมนะครับท่อเดิมผ่านะครับเสียงตุ้มเสียงที่ได้มันก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าคันนี้ใครสงสัยไหมว่าไฟท้ายมันอยู่ตรงไหนไฟท้ายจะอยู่ในชุดเดียวกับไฟเลี้ยวนะครับ อ่าไฟท้ายอยู่ชุดเดียวกับไฟเลี้ยว และคันนี้มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ โช้คตัวนี้เป็นโช้คเดิมอยู่นะสำหรับคนที่จะเอาไปทำต่อก็มีโช้ค Öhlins โช้ค Legend นะครับทำขายื่นได้สวยเลยอันนี้ จะบอกว่าตัวนี้นะครับจอเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมกับ CarPlay ได้แล้วเป็นจอใหญ่นะครับ สามารถดู Navigator ได้นะฮะ อ่าสามารถดู Navigator ได้เวลาเราไปทริปไกลๆเนี่ยเปิดเพลงฟังได้สบายเลยตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับลมนะปุ่มตรงนี้อ่าก็มีน้ำมันมีแบตเตอรี่ทั่วไป นะครับ